Hello students สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูปริศนาจตุรปา ในวิชา English Club Grammar Practice โฟร์ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะเรียนใน unit ที่ สิบห้า กับเนื้อหาที่มีชื่อว่า
Indefinite pronouns.
จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนรู้จัก indefinite pronoun คำสรรพนามที่ไม่ระบุเจาะจง เลือกใช้ indefinite pronoun คำสรรพนามที่ไม่ได้ระบุเจาะจงได้ถูกต้อง มีเจตคติที่ดีใฝ่รู้ใฝ่เรียน Indefinite pronoun คืออะไร เรามาเรียนรู้คำสองคำนี้ก่อนนะคะ Indefinite มีความหมายแปลว่า ไม่เฉพาะเจาะจงค่ะ ส่วนอีกคำหนึ่งนั่นก็คือคำว่า pronouns หมายถึงคำสรรพนามค่ะ เมื่อนำมารวมกันแล้วจึงมีความหมายว่าคำสรรพนามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงว่าคนไหน ซึ่งเนื้อหาในวันนี้เราจะเรียนทั้งหมด สี่ คำด้วยกันนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ everybody everybody คำที่สองค่ะ somebody somebody คำที่สามค่ะ anybody anybody และคำที่สี่ค่ะ nobody nobody Everybody somebody anybody nobody ทั้งสี่คำนี้ เราเรียกว่า singular indefinite pronouns หรือคำสรรพนามเอกพจน์ที่ไม่เจาะจง Everybody ซึ่งมีความหมายแปลว่าทุกคน มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ Everybody has a present จากประโยคนี้ค่ะ everybody เป็น pronoun ที่ทำหน้าที่เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นจึงใช้กับกริยาที่มีประธานเป็นเอกพจน์ ก็คือ has ในประโยคนั่นเองค่ะ ตามด้วย a present ประโยคนี้จึงมีความหมายว่าทุกคนมีของขวัญ ต่อมาคือคำว่า somebody ซึ่งมีความหมายแปลว่าบางคน จากตัวอย่างของประโยค Somebody is knocking on the door. Somebody is knocking on the door. Somebody เป็นคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานเอกพจน์ เพราะฉะนั้นกริยาจึงจำเป็นต้องใช้ is ก็คือกริยากับประธานเอกพจน์นั่นเองค่ะ ตามด้วย verb ing knocking หมายถึงกำลังเคาะนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงมีความหมายว่าใครบางคนกำลังเคาะประตูอยู่ คำที่สามคือคำว่า nobody ซึ่งมีความหมายแปลว่าไม่มีใคร อยู่ในรูปของปฏิเสธอยู่แล้วนะคะ Nobody wants to help. Nobody wants to help. จากประโยคนี้ nobody ทำหน้าที่เป็น pronoun เอกพจน์ เพราะฉะนั้นกริยาที่ใช้จึงใช้กับประธานเอกพจน์โดยการเติม s เข้าไป ซึ่งมีความหมายของประโยคว่าไม่มีใครต้องการความช่วยเหลือเลย ตัวที่สี่ anybody ใครบางคน เราจะใช้คำว่า anybody ในประโยคคำถามหรือปฏิเสธเท่านั้นนะคะ ดูตัวอย่างประโยคค่ะ Is anybody in the room? Is anybody in the room? Anybody เป็นคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานเอกพจน์ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องใช้กับ is ก็คือกริยากับประธานเอกพจน์นั่นเอง ประโยคนี้จึงมีความหมายว่า มีใครอยู่ในห้องนี้บ้างนะ มีใครอยู่ในห้องนี้บ้างนะ เป็นประโยคคำถามค่ะ นักเรียนได้รู้จัก indefinite pronoun ทั้ง สี่ คำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันค่ะ อย่าลืมนะคะ indefinite pronoun มักจะตามด้วยกริยาที่เติม s หรือ es ค่ะ ให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัด exercise หนึ่ง และ exercise สอง ในหน้าที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ นะคะ แบบฝึกหัด exercise หนึ่ง underline the correct word in brackets ให้ขีดเส้นใต้คำศัพท์ที่ถูกต้องที่อยู่ในวงเล็บนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ Nobody like or likes that dark and gloomy house. Nobody เป็น definite pronoun คำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานเอกพจน์ จึงมักจำเป็นต้องใช้กริยาที่เติม s หรือ es นะคะ ข้อนี้จึงได้คำตอบว่า Nobody likes that dark and gloomy house. ไม่มีใครชอบบ้านที่มืด ต่อมาค่ะในข้อที่สอง Somebody has or have to do the work. Somebody มักจะต้องตามด้วยกริยาที่เติม s หรือ es หรือกริยาที่อยู่ในช่องที่หนึ่งใช้กับประธานเอกพจน์ค่ะ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบว่า Somebody has to do the work. มีใครบางคนทำงานอยู่ ข้อที่สาม Everybody is going or are going to the concert. Everybody เป็นคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานเอกพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องใช้กับกริยาช่องที่หนึ่งกับประธานเอกพจน์ ข้อนี้นักเรียนก็จะเลือกใช้ is going. Everybody is going to the concert. ทุกๆคนกำลังไปที่คอนเสิร์ต ถัดมาในข้อนี้ค่ะ Somebody are hiding หรือ is hiding in that room ข้อนี้นะคะ somebody เป็นสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานเอกพจน์ เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้กับ is จึงได้คำตอบว่า is hiding. Somebody is hiding in that room. มีใครบางคนกำลังซ่อนตัวอยู่ในห้องนั้น มาดูต่อในข้อที่ ห้า กันนะคะ Everybody know or knows who the new principal is. Everybody ใช้กับกริยาที่เติม s หรือ es นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้คำตอบว่า Everybody knows who the new principal is. ทุกๆคนก็รู้จักหรือทราบว่าผู้อำนวยการคนใหม่เป็นใคร ข้อที่ หก ค่ะ Somebody have taken หรือเราจะใช้ has taken my book ข้อนี้ค่ะ ใช้กับกริยาที่เป็นเอกพจน์ค่ะ เราก็จะเลือกใช้ has taken. Somebody has taken my book. มีใครบางคนหยิบหนังสือของฉันไป คุณครูทำให้เป็นตัวอย่างทั้งหมด หก ข้อนะคะ หลังจากนั้นข้อที่ เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ให้นักเรียนเลือกคำตอบเอง ทำลงไปในแบบฝึกหัด หรือหนังสือเรียน English Grammar Practice โฟร์ นะคะ แบบฝึกหัดต่อมาใน Exercise two Fill in the blank with present simple verb ให้นักเรียนเติมคำกริยาที่อยู่ในรูปของเหตุการณ์ปัจจุบัน นั่นก็คือการเติม s หรือ es กับประธานที่เป็นเอกพจน์นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่ หนึ่ง ค่ะ Somebody คำในวงเล็บคือคำว่า be going to get into trouble. Somebody เป็น pronoun ที่ทำหน้าที่เป็นประธานเอกพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกใช้อะไรคะ be ย่อมาจาก verb to be ค่ะ อันได้แก่ is, am, are ข้อนี้เราก็จะใช้ is. Somebody is going to get into trouble. ต่อมาข้อที่สองค่ะ Nobody คำที่อยู่ในวงเล็บคือคำว่า like มีความหมายแปลว่าชอบ A person who tell lies. Nobody ไม่มีใคร อย่าลืมนะคะ กริยาที่ใช้จะต้องเป็นกริยาที่เติม s หรือ es เท่านั้นค่ะ ข้อนี้จึงได้ว่า Nobody likes a person who tell lies. ไม่มีใครชอบคนที่โกหกนั่นเองค่ะ ต่อมาในข้อที่สาม Everybody want a good salary. คำในวงเล็บคือคำว่า want หมายถึงต้องการนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คำกริยาที่จะต้องเติมในประโยค จะต้องเป็น present simple verb ก็คือกริยาที่เติม s หรือ es ข้อนี้ก็จะได้ว่า Everybody wants a good salary ทุกๆคนต้องการเงินเดือนที่ดี ข้อที่สี่ Nobody คำในวงเล็บคือคำว่า run หมายถึงวิ่ง as fast as Ken กริยาค่ะ เติม s และ es เนื่องจากคำว่า nobody เป็นคำที่ทำหน้าที่เป็นประธานเอกพจน์ ข้อนี้ก็จะได้ว่า Nobody runs as fast as Ken ไม่มีใครวิ่งได้เร็วเท่ากับเคน มาดูต่อในข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ แปด นะคะ ข้อที่ ห้า Somebody be in the room speaking to the principal มีใครบางคนในห้องนี้กำลังพูดถึงผู้อำนวยการโรงเรียน หรือหัวหน้างานก็ได้นะคะ ข้อนี้ค่ะ somebody เป็นประธานเอกพจน์ เพราะฉะนั้นกริยาที่ใช้ก็ต้องเป็นกริยาที่ใช้กับประธานเอกพจน์ค่ะ เราจึงใช้ is ต่อมาในข้อที่ หก ค่ะ Everybody ทุกๆคน work hard in this office ในสำนักงานหรือบริษัทนี้ ทุกๆคนทำงานหนัก เพราะฉะนั้น ประธานเป็นเอกพจน์ กริยาที่ใช้ก็ต้องให้สอดคล้องกับประธานเอกพจน์นะคะ ข้อนี้ work เติม s Everybody works hard in this office ข้อที่ เจ็ด ค่ะ Nobody eat ten times a day. Nobody หมายความว่า ไม่มีใคร Eat แปลว่ากินนะคะหรือรับประทานก็ได้ค่ะ ข้อนี้เราต้องใช้กริยาที่เป็นเอกพจน์นะคะ เมื่อประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s หรือ es เราก็จะได้ว่า Nobody eats ten times a day. ไม่มีใครทานอาหาร สิบ มื้อต่อวัน และข้อที่ แปด ค่ะ Nobody fetch her home from school in the evening. Nobody หมายถึงว่าไม่มีใคร fetch หมายถึงการรับนะคะ ข้อนี้ค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่ากริยาที่ให้มานั้นเราควรจะเติม s หรือ es คำตอบก็คือ fetches เติม es ค่ะ เนื่องจากว่าคำกริยานั้นลงท้ายด้วย ch จึงจำเป็นจะต้องเติม es ลงไปค่ะ Nobody fetches her home from school in the evening. ไม่มีใครไปรับเธอจากโรงเรียนในตอนเย็น ข้อที่ เก้า และข้อที่ สิบ นะคะ ข้อที่ เก้า ค่ะ Everybody try not to waste water. กริยา T R Y try แปลว่าพยายามนะคะ คำนี้ลงท้ายด้วย y ค่ะ เมื่อประธานเป็นเอกพจน์ เราจะต้องเติม s หรือ es กฎข้อนี้เมื่อคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y เราจะเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ เราก็จะได้คำตอบว่า Everybody tries not to waste water. ทุกๆคนพยายามที่จะไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำค่ะ ข้อที่ สิบ Nobody sleep while taking a shower. Sleep นอน เพราะฉะนั้นจะต้องทำกริยาให้สอดคล้องกับประธานเอกพจน์นะคะ โดยการเติม s หรือ es ข้อนี้เราก็จะได้ว่า Nobody sleeps while taking a shower. ไม่มีใครหลับขณะที่กำลังอาบน้ำ ผ่านไปแล้วทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ สอง ข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สิบห้า ให้นักเรียนลองทำเองดูนะคะ เมื่อนักเรียนทำ exercise หนึ่ง และ exercise สอง ในหน้าที่ ห้าสิบเก้า และหน้า หกสิบ เสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ลงในเอกสารทุกครั้ง และส่งภาระงานเข้าไปที่กลุ่มไลน์ห้องเรียนของตัวเองนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบลงแล้ว เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า See you again. Bye bye ค่ะ.